สวัสดีครับซีโน่ ฮะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องซีโน่ครับผม ชาแนล นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซีโน่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่หน้างานซูมิโตโมนะคะ งานทอยปากบ่อค่ะ วิ่งด้วยกันสามคันนะคะ เมื่อกี้ เขาบอกว่าเมื่อกี้มีรถติดด้วยเรามาไม่ทันนะ อันนี้ร้อยสิบห้ารถแรงค่ะ ซูมิโตโม อันนี้ขับเคลื่อนอย่างช้าๆนะคะ ตอนนี้ขึ้นหม้อค่ะทุกคน อันนี้ดันขึ้นนะคะ โอ้โห รถช้างนะคะ อันนี้รถช้างคู่ อ้าว ตูดออกทุกคันแล้ว ฝาท้ายหายไปทุกคันแล้ว ตอนนี้หายไปสองคันแล้ว อันนี้เท่าแก่น้อยอยู่ฝั่งนี้นะคะ น้องซีโน่นะคะ ร้อยสิบห้ามาแล้วนะคะ โอ้ ฮะ ฮะ เหตุงาน
อยู่เฮียนบ่ เอาแคบนะ หน้าหนาไม่ผมไปบอกต้องลงมาแล้วผมเมื่อ
อันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะ ตอนนี้บริเวณบริเวณที่ถมนะตรงนี้ ทีมงานเสี่ยอ๊อดค่ะ ซูมิโตโมร้อยสามสิบ นี่ แต่ก่อนตรงนี้เป็นป่ายูคานะคะ ตอนนี้ เกลี้ยงหมดจดแล้ว สะอาดหมดแล้วนะคะ โอ้ เสียหน้าขึ้นเองตอนนี้ เสียนายขึ้นมาเองเลยนะคะ อ่า รอบแรกไม่หมด อืม เสียบเข้าไป ชึบ โอ้อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อพอแล้ว มันไม่ใช่ตื้นๆเลยนะนี่ โอ้โห เล่นเอาจนรถไถไม่ได้ทำงานเลยนะคะคันนี้ รถแรงร้อยสิบห้า เทเซียนมาก โน่น้องซีโน่มาโน่นแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีตบตูดนะคะ เพราะว่าไม่มีตูดให้ตบนะคะ อ่า น้องซีโน่มาแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องซีโน่อยู่คันนี้ ยังอยู่ในชุดนักเรียนค่ะ เพิ่งเลิกเรียนมาก็มาทำงานเลยนะคะ มาดู แอล สี่สิบ ม้วนดินบ้างนะคะ ว่าธรรมดาคือกันค่ะ อืม ตัวเล็กนะคะ แรงเล็ก แต่ก็สุดยอดค่ะ คันเล็กแต่สุดยอดนะคะ ดีหน่อยที่ฝนไม่ตกค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนตกเป็นหย่อมๆ อืม โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ มาดูช้าง รถช้างนะคะ อ่าได้แค่นี้ ตอนนี้เจ้าโม วันนี้เจ้าโมทำงานทั้งวันนะ รถน้องซีโน่คันนี้นะคะทุกคน กำลังต่อคิวเข้าเอาดินอยู่ เดี๋ยวอีกรอบนึงเราจะขึ้นกับน้องนะคะ เดี๋ยวจะดูน้องนะ เดี๋ยวดูน้องขับรถค่ะ อู้ สี่สิบ สี่สิบ ไป สี่สิบม้วนมา คันนี้ร้อยยี่สิบนะคะ